สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไม่เอากี่ลูกคะ
คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาซื้อผลไม้ไปกินจ้ะ เห็นบักทุเรียนก็เลยแวะซื้อก่อน บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง จนสิเบิดฤดูกาลแล้วซื้อไปกินอีกก่อนจักรอบจ้ะ แก่จัดว่าสันทุกลูกจ้าว่าสัน หมอนทองเปลือกบางเนื้อเยอะแก่จัด กิโลละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้อง ขายดีแฮงลูกค้าเต็มเลย มีผลไม้ทุกชนิด เจ้าของร้านเพิ่น
แตงโมลูกละสาม
ก็น่ารักพี่น้อง
ส้มโอมียี่สิบสามสิบค่ะแม่
รักอันนี้ก็มี สวัสดีจ้า
ค่ะ
มีหยังขายในลูก
มีหมอนทองค่ะแม่
หมอนทอง
ค่ะ
กิโลจักบาท
มีร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบค่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นเปลือกบางเนื้อเยอะค่ะ
ตัวนี้คาดเกรด โอ้
ค่ะ
ตัวนี้สิเป็นสุกแห้งเนาะแม่นบ่
สุกพอดีกินแม่
สุกพอดี
เนี่ยค่ะสุกพอดีกินอันนี้ก็พอดีกิน
จ้ะ
จ้ะ
แม่อยากได้แบบกรอบนอกนุ่มใน
โอเค
เนื้อเยอะๆ
ค่ะ
เลือกให้แม่ด้วย <laughs> เว้าไทยพร้อมพี่น้อง มีซื้อร้านบ่ลูก
มีค่ะ
ซื้อร้านว่าจังได
อีกชื่อหนึ่งจะเป็นเจ๊ไก่ทุเรียนซิ่ง และก็อีกชื่อหนึ่งชมพู่ผลไม้สดตามป้ายค่ะ
โอ้ตามป้ายเด้อพี่น้อง เปิดทุกมื้อบ่ลูก
ทุกวันค่ะแม่
ทุกวันเนาะ แวะเวียนมาอุดหนุนได้จ้ะ สิมีผลไม้ทุกอย่างเลยเนาะลูก ตามฤดูกาลเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ติดตามในเพจก็ได้ค่ะ
จ้ะ เพจชื่อว่าจังไดลูก
เจ๊ไก่ทุเรียนซิ่ง
เจ๊ไก่ทุเรียนซิ่ง
ค่ะ ได้ไหมคะ
ตัวนี้ ตัวนี้มันสุกโพดลูก
สุกปะ
ลูกชายแม่มักแบบกรอบนอกนุ่มในนะ มีบ่
มีค่ะแม่
เออเออเลือกให้แหน่
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ย ก็แข็งโผล่มาเลย
นี่เด็กจังสีจังสี
ลูกนี้ได้ไหมแม่
ลูกนี้
ค่ะ สวยๆเลย
สวยๆบ่เอาเบิ่ง
ได้ กรอบนอกนุ่มในใน
เลือกทุเรียนเพิ่นว่าให้เลือกแบบตูดหัวกลมท้ายกลมเพิ่นว่า
โอเค ค่ะ
อ่ะพอดี
โอเค
แบบ
ได้แม่
แข็งแข็งเออพอดีแหละ ขีดให้แม่เลยเด้อ
จ้า
จ้าสองโลพอดีเป๊ะสองร้อยแปดสิบเนาะ
สองโลพอดี ค่ะ
จ้าพอซื้อกินอยู่พี่น้องนี่แนมเบิ่งกับหูว่าเนื้อหลายเด้อนี่เด้อ
เปลือกบางค่ะ
<laughs> เลือกเลยค่ะ เลือกเลย ตามสบาย <laughs> โลละร้อยม่วนนะตัวนี้ร้อยสี่สิบจ้ะ
เลือกเลยค่ะ
เป็นทุเรียนจากไสลูกนี่
ชุมพรค่ะแม่
ทุเรียนไต่เนาะ
จ้า
ทางเฮาเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนก็มาแวะอุดหนุนร้านนี้ละพี่น้อง
แสบปะคะ
แซ่บแซ่บจ้ะรสชาตินี่ ทุเรียนใต้ก็โอ้สุดยอดเลย
อะไรค่ะ
อยากไปเที่ยวทั้งภาคใต้อยู่ไปซิมทุเรียนใต้แต่ว่าปัจจุบันเฮาก็มีซิมนะ <laughs> จ้าจ้าเอาเลย
มันมีเวลาซะเหลือเกินแต่คะเดี๋ยวจะแบบแป๊บนึงกันจ้ะ
ขายเลยลูกขายเลย
ห้า
เลือกเลยค่ะ
ห้าสี่บวก ห้าเที่ยวห่อเดียวของแตงโม
ผูงามๆอยู่เนาะ นี่
ร้อยสี่สิบห้าบาท
กลมๆยังสีที่เหนือหลาย เอาอีกหน่วยหนึ่งบ่ ถ้าได้บ้าซื้อทุเรียนแห้งเลยค่ะ <laughs> เท่าใดก็บ่พอ
อะไรก็พอ
แนวมากนะคะกินปีละเทือเนาะ เดี๋ยวก็เบิดฤดูกาลแล้ว
เอาสี
แต่ว่าลูกชายเพิ่นมักแบบแข็งๆจักหน่อยกรอบนอกนุ่มใน
มันมัน
จ้ะ มันมัน
โลนึงจ้ะ
เบิ่งค่ะเบิ่งโตโลละร้อยพี่น้อง โลละร้อยมันก็สิสุกแห้งมันก็สิแตก ข่อยมักแบบสุกแห้งๆล่ะพี่น้องมันหอมดี
จะลูกชายมาก
แต่ว่าลูกชายมักกรอบนะลูก
เพจอะไรนะแม่ชื่อเพจแม่
นี่ผู้ใหญ่เลย ชื่อช่อง YouTube แม่ต้อย อุบลคนน้ำยืนจ้ะ
โอเคเดี๋ยวหนูจะไปติดตาม
จ้ะไปเบิ่งเจ้าของเด้อลูกเด้อ <laughs> แม่ค้าน่ารัก <laughs> อำเภอเดชอุดมเนาะพี่กัดเนาะ
ค่ะ
ตรงขามศูนย์การค้าเดชเด้อพี่น้องเด้อนี่ลงรถคิวโดยสารมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็มาแวะอุดหนุนน้ำน้องเพิ่นได้ เปิดทุกมื้อเนาะลูกเนาะ
เปิดทุกวันค่ะแม่
จ้ะ
เอาไหนค่ะ
นี้ร้อยยี่สิบ
แต่มันสุกแฮง
จ้ะมันสุกแห้ง สุกแห้งก็แซ่บว่าแต่มันบ่ขมว่าแต่มันบ่โผดนะ <laughs> จ้ะ
ถ้ากินให้เบิดไว
ตามใจลูกชาย อ่ะ เอาเอาลูกเดียวมื้อนี้เงินหน่อย <laughs> อยากได้หลายลูกอยู่แนวหลายลูกอยู่พี่น้อง <laughs> กินพอหอมปากหอมคอ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูจะเอาลูกนี้ให้
อันไหนละลูกแถมแม่พร้อมบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ค้าใจดีแห่งแวะเวียนมาอุดหนุนได้เด้อจ้ะเด้อ ทุเรียนมีตลอดบ่ลูกนี่สิฮอดประมาณเดือนใด
สิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนกันยายนนี่เนาะ
จ้า
มีลูกแถมให้พร้อม ซื้อน้องหยังก็ลูกแม่ค้านี่
น้องโบ
น้องโบวี่จ้ะ ลูกค้าเพิ่นได้ยืนถ่า <laughs> ถ่ารอคิวจะข้าวจ้ะ
จ้าเลือกเลยค่ะ แม่ค่ะอยู่ผู้เดียวมือนี้
<laughs> มี มีหลายอย่างหลายแนว มีแต่ผู้งามๆจ้ะเลือกเลยแม่ ตัวนี้ร้อยเศร้าตัวนี้โลละร้อยจ้ะ ตัวนั้นร้อยสี่สิบเกรดเอ เกรดงามๆ
ลูกแถมไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะแม่
จ้าจ้าไม่เป็นไร โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้าลูก
ค่ะ
จ้า
ว่าจะหน่วยครูมันสวย
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งร้านเพิ่นรอบๆก่อนมีส้มโอแตงโม แอปเปิ้ลสาลี่ก็มีทับทิมจ้ะ
อันนี้โลแปดค่ะ
องุ่นมีทุกอย่างพี่น้องผลไม้บักเขียบก็มี ราคาก็พอซื้อพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะโลละสามสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้จ้ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้ะ
แม่มันจะพอดีบอกตรงไหน
ฮะลูกลูกใหญ่บ่
พอดีบอก เนี่ย
พอดีอยู่ดอก แข็งแข็งลูกชายมาก
โอเคค่ะ
จ้า
แต่แข็งแข็งเลย
จ้า
มันใหญ่แต่มันอันนี้นะ
อย่ามันแข็งโพดบ่ เพราะว่าแม่ยิกเบิ่งมันมันยังมันอ่อนลงแล้วล่ะ ถ้าสุกเขาก็บ่มากลูกชาย
เอามาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยค่ะ มาเคลมได้
เปลี่ยนเคมได้แม่นบ่อ๋อมีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมแม่ค้าใจดีแฮง
ค่ะ แม่ค่ะโลละทำกันไม่หวานกลับมาเคลมได้
มีมีเบอร์โทรบ่ลูกลืมถามเบอร์โทร
มีค่ะ
อ้าว ขอเบอร์โทรแน่
เบอร์โทรหนูเหรอ
จ้า
ศูนย์เก้าแปด
จ้า
หกศูนย์สาม
จ้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
น้องโบวี่เนาะ
ค่ะ
จ้า สอบถามเรื่องราคาผลไม้เด้อพี่น้องผลไม้สดตามฤดูกาล ตรงข้ามศูนย์การค้าเดชอุดมจ้ะหมองจอดรถกันง่ายๆ ลูกค้าเพิ่นหลายแฮง
อร่อยซื้อไปแล้วอร่อยค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้จ้ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า
ถือไม่ร้อยเดียว
สวัสดีจ้ะ